คือกูเห็นแล้วกูปัญญาอ่อนมากเลยกูแบบกูรู้สึกปัญญาอ่อน คนปัญญาอ่อนนะมึง เอาอะไรไม่รู้ไปทำของใส่รูปแม่ทัพภาคกูเห็นแล้วกูก็ขำมันเพ้อเจ้อปัญญาอ่อนไร้สาระ กูก็เลยอีพวกนี้ต้องเจอกระโถนกูกูจะเขวี้ยงให้สุดมือเลย สันดานไอ้พวกสันขวาน กูไม่แปลกใจว่าทำไม มันถึงได้ ล่มจมขนาดนี้ ถึงได้เพ้อเจ้อขนาดนี้มึงอย่าว่าแต่ประเทศมันเลยประเทศเราก็เป็น ปัญญาอ่อนพอกัน ไปยืนทำพิธีกันบนภูเขาอย่างเงี้ยโอ้ยเสียเวลา มึงเอาเวลาไปดูแลประเทศชาติบ้านเมืองมึงเถอะ กูเห็นมีอยู่สองประเทศเนี่ยที่ทำเรื่องอะไรเพ้อเจ้อแบบนี้มีประเทศไทย กับประเทศนู้นเนี่ยที่ทำเรื่องเพ้อเจ้อมีอยู่สองประเทศ กูไม่เห็นประเทศไหนที่ทำกันเลย อีเรื่องทำของใส่กันเนี่ยกูเห็นมีอยู่สองประเทศ แล้วก็นั่งรบกันอยู่ทุกวันเนี้ย อีพวกหมอดูร่างทรงก็ปัญญาอ่อนพอกันทั้งประเทศมันประเทศเรา มันเห็นประเทศมันสะทำใส่ประเทศเราก็ทำคืน โอ้ยกูละปวดหัวกระบาลเหลือเกิน อีนั่นทำมาอีนี่ทำไปปัญญาอ่อนนะคู่ แทนที่จะเอาเวลาไปนั่งทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติไปให้กำลังจิตกำลังใจผู้อพยพ มานั่งทำพิธีกรรมแก้เวทมนต์คุณไสย ถ้ามันแก้ได้จริงเราจะมีอาวุธยุทโธปกรณ์ไปตอบโต้กับประเทศอื่นเป็นตำหาอะไรล่ะ สายเดียวที่ควรมีคือสายหัวไปจ้า สายเดียวที่ควรใส่ไม่ใช่ไสยศาสตร์แต่เป็นไสหัวกระบาลไปเถอะ ไปสักทีเถอะจ้า ไปสักที ไปจากประเทศชาติบ้านเมืองคุณสักที โอ้ยนี่ไม่เรียกว่าไสยศาสตร์จะเรียกว่าไสหัวไป ขาดเขาเบาปัญญา ถ้ามันทำได้จริงป่านนี้มันหยุดกันไปหยุดถล่มกันไปนานแล้ว กูไม่เห็นจะหยุดสักที ไม่มีปัญญาทำหาอะไรกับอาวุธยุทโธปกรณ์ไงงั้นทำใส่คนแล้วกัน ถ้าแน่จริงมึงต้องทำใส่อาวุธยุทโธปกรณ์สิ จะมาทำใส่หาอะไรใส่แม่ทัพ กูเลยโพสต์เมื่อวานอย่ามาทำใส่แม่ทัพกูนะ เดี๋ยวกูกระโถนเคลี้ยงนะกูบอกก่อน อย่านะ อย่าว่าค่ะอาจารย์ในพวกนี้ของมันดีมันแรงนะคะเจอมากับตัวมาทำใส่กูสิ มึงก็ปัญญาอ่อนพอกับมันนะเพ้อเจ้อพอกัน มึงควรจะย้ายประเทศไปอยู่กับมันเอาไหมเดี๋ยวกูจับมึงยัดลงกระโถนและเดี๋ยวกูเคลี้ยงข้ามประเทศไปให้ ปัญญาอ่อนพอกันแหมอย่านะคะอาจารย์ของแรงนะคะเคยเจอมากับตัว มึงเจอที่ไหนล่ะโรงพยาบาลศรีธัญญาหรือเปล่า ปัญญาอ่อนทำใส่กูสิ กูเนี่ยนั่งด่าอยู่เป็นประจำทุกวันกูไม่เห็นมีทำหาอะไรใส่กูได้เลย กูอยากจะรู้เหมือนกันว่าของเวทมนต์คุณใส่พวกนั้นระหว่างกระโถนกูใครจะแน่กว่ากัน นี่มาทำเข้ากระโถนกูนี่ ระหว่างกระโถนกูกับของมันในฝั่งนู้นนะกูอยากจะรู้ว่าใครแรงกว่ากันเอาไหมล่ะ แหมถ้าทำได้จริงจะมีคนเสียเหรอ ป่านนี้มันก็รอดกันหมดแล้วสิ มันจะมามีคนเสียอย่างนี้เหรอถ้ามันทำได้จริงมึงอย่ามาปัญญาอ่อนให้มันมาก เพ้อเจ้อไร้สาระ โอ้ยตายกูละเชื่อแล้วเกินยังมีคนปัญญาอ่อนแบบนี้อยู่ในประเทศไทยเหรอเนี่ยกูว่าประเทศนู้นปัญญาอ่อนแล้วประเทศไทยอย่าให้ติดเชื้อความบ้าความปัญญาอ่อนมา มันทำพิธีกรรมเวทมนต์คุณไสยใส่แม่ทัพเรา เมืองก็ยังไปปัญญาอ่อนเชื่อมันอีกเพ้อเจ้อ อีพวกคนบ้าคุยกับคนบ้า ปัญญาอ่อนคุยกับปัญญาอ่อน บ้าคุยกับบ้า แต่กูดูมันก็ตลกดีนะมันดูปัญญาอ่อนดีอะปาหี มาทำพิธีกรรมเอารูปแม่ทัพไปแปะ มันจำผิดคนหรือเปล่าประเด็น คือตอนทำท่าสาปแช่งนะ อาจจะเป็นแม่ทัพเราก็ได้แต่ในใจมันอาจจะระลึกนึกถึงผู้นำมันอยู่ก็ได้ไม่แน่หรอก แต่ไม่แต่มันทำไม่ได้มันเอารูปมาไม่ได้เดี๋ยวมันโดนเป้ว เดี๋ยวมันโดนเป้วออกประเทศ มันก็เลยทำท่าเอาแม่ทัพเราไปแต่ความเป็นจริงมันอาจจะมีเจตนาถึงผู้นำมันก็ได้ก็ไม่แน่นะมึงกูจะบอกให้ เพราะฉะนั้นมึงต้องคิดดีๆนะเจตนามันอาจจะสาปแช่งผู้นำมันอยู่ก็ได้มันอาจจะไม่ได้สาปแช่งแม่ทัพเรานะ บางทีกูนั่งมองเนี่ยเออกูก็ว่าอาจจะใช่ เพราะกูรู้สึกว่าประเทศชาติบ้านเมืองมันเนี่ยเริ่มลำบากขึ้นทุกวันลำบากขึ้นทุกวัน กูว่ามันก็ต้องคิดได้บ้างแหละ มันก็คงจะไม่โง่ขนาดนั้นกูว่าประชาชนในประเทศเราเนี่ยในประเทศมันเนี่ยยังฉลาดกว่าผู้นำประเทศมัน เชื่อกูเถอะ ไม่แน่นะมึง มึงอย่าไปโกรธมันเลย กูเห็นแล้วกูสงสารเวทนามึงดูสิคนบ้ามายืนทำพิธีกรรมกันมึงสงสารมันเถอะว่าแผ่เมตตาเผื่อมันเถอะ มึงอย่าไปโกรธไปเลยมึงโกรธลงเหรอวะถามจริง มึงเห็นอีพวกหมอดูร่างทรงทำพิธีไสยศาสตร์ไทยแม่ทัพประเทศไทย มึงโกรธลงเหรอกูขำ กูเห็นแล้วสงสาร แต่งตัวแต่งหน้าแต่งตาอาวุธยุทโธปกรณ์มันเหมือนหลุดมาจากเกาะเพชรเจ็ดสี จริง เหมือนหลุดมาจากสังทองอย่างเงี้ย เหมือนแบบไปถ่ายละครจากจากวงวงอ่ะมึงโกรธลงเหรอกูถามจริงมึงอย่าไปอะไรกับมันเลยกูเห็นแล้วกูขำ สงสาร สงสารแต่แม่ปลาบู อาศัยอยู่ในฝั่งโคลนตม มึงก็สงสารเขาหน่อยเถอะคือกูร้องเพลงไม่ได้ไง มึงก็ไปใส่ทำนองเอาเองกูไม่รู้เพลงอะไรกูก็ร้องไปตามท่วงทำนองเนื้อหาของเพลงแต่ใส่ทำนองเข้าไปไม่ได้ สี่กุมารหารก้าอย่างเงี้ยนะ ฟิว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  โอ้ยเสียงกูยังไม่มีเท่าไหร่ มันเล่นของเล่น ชิบหาย กูเลยเชื่อเลย นี่ประเทศเหรอเนี่ย กูนึกว่าตำหนักทรง ไม่น่าเรียกประเทศนะกูว่าเรียกน่าน่าจะเรียกตำหนักทรงมากกว่า อย่าเรียกประเทศเลยมันดูปัญญาอ่อนเพ้อเจ้อดีอ่ะเหมือนเป็นแบบชนกลุ่มน้อย ชนกลุ่มน้อยชนกลุ่มหนึ่งอย่างเงี้ย มึงอย่าเรียกประเทศเลย เรียกตำหนักทรงเถอะ กูดูจะเหมาะกว่าดูปัญญาอ่อนเพ้อเจ้อดี ถ้าหุ่นดุย ได้มีโอกาสมาฟังธรรมจากอาจารย์อาจารย์จะบอกอะไรกับเขาครับไม่บอกอะนะกูไม่ให้มันเข้าไม่ต้องมาฟังหรอกกูสอนไม่ได้ อย่าให้เข้ามาเลย แค่กูเห็นหน้ากูก็ขำแล้ว อย่าเข้ามาเลยรออยู่รออยู่หน้าบ้านกูนั่นแหละอยู่เฉยๆ คอยฟังเสียงแว่วๆของกูเอาแล้วกัน ฟังได้ก็ฟังฟังไม่ได้ก็เรื่องของมึง ระวังช่องเป้วนะคะอ๋อไม่ใช่ช่องกูจ้าอันนี้ กูยืมเข้ามา ช่องลูกศิษย์กูจะเป้วใส่ช่องช่องหนึ่งเป็นอะไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไล่ลูกศิษย์กูทีละคนเลยวันนี้กูเป้วกี่คนนะเดี๋ยวกูจะยืมช่องลูกศิษย์กูทุกช่องมานั่งไลฟ์สดกูจะไล่เลยทีละคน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 มึงจ่อรอได้เลยถ้าวันนี้จะเป้วกูกูจะเอาช่องลูกศิษย์กูมาไลฟ์สดทุกคน มึงเตรียมทุกคน standby รหัสผ่าน รอเลยกูจะไล่ทีละคนทุกคนโดนเหมือนกันหมดกูโดนพวกมึงก็ต้องโดน กูจะไล่ยืมพวกมึงทีละช่อง อีช่องนี้ช่องแรก ไล่ทีละช่องเลยใครมี TikTok มึงเตรียมเลยใส่รหัสอะไรให้เรียบร้อยใส่รหัส password อะไรเบอร์โทรศัพท์เมลอะไรให้เรียบร้อยเดี๋ยวกูจะทักไปขอ โดนคนไหนเอาคนนั้นเลยจ้ะ อีนี่ช่องนี้คนแรกจ้ะคนตื่นทำเราตื่นด้วยช่องแรกเพราะว่าอะไรคนติดตามเยอะสุดกูจะไล่ไปตามผู้ติดตามใครติดตามเยอะกูจะไล่ลงไปเรื่อยๆอีนี่คนติดตามล้านสองโดนกูก่อนคนแรก กูจะไล่ไปทีละช่อง หลังๆไม่กี่วันมานี้กูพูดเรื่องประเทศ ไม่ได้เลยกูไม่อยากไม่กล้าเอ่ยชื่อด้วยซ้ำเนี่ยกูกลัวว่าเอ่ยแล้วเดี๋ยวเป้ว ทุกวันนี้กูจะไลฟ์สดอะไรกูต้องสำรวมวาจามากกูต้องระมัดระวังปากกูมากเดี๋ยวพูดอะไรออกไปแล้วแบบ โอ้ย มันทำพิษ เผาเงินเหยียบธงชาติ เหยียบพระรูป ให้ร้ายประเทศ ตกนรกขุมไหนเออมันจะขุมไหนก็เรื่องของมันเถอะทุกวันนี้มันก็ไม่ต่างจากตกนรก มึงอย่าไปยุ่งกับมันเลยปล่อยมันไปเถอะ มึงจะไปสนใจมาทำไม มึงคิดซะว่ามันปัญญาอ่อนมันขาดความอบอุ่น เวลามันเผากระดาษกงเต็กเผากระดาษอะไรมันก็เผาใจตัวมันเองมันขวาดความอบอุ่นมันเผาไฟเขาเรียกเผาไฟให้ความอบอุ่นแก่ตนเอง เวลามันใส่ร้ายป้ายสีเรามันก็เป็นปมด้อยอย่างหนึ่งที่ไม่เคยมีใครเห็นคุณค่าในประเทศมันมันก็เลยต้องด้อยค่าคนอื่นเพื่อให้มันดูสูงส่งดูดี มึงจำไว้ใครด้อยค่าใครจุดประสงค์ก็เพื่อยกตัวเองขึ้นไปเพราะว่าตัวเองไม่เคยมีดูไม่เคยดูดีในสายตาใครเลย มึงอย่าไปโกรธมันเลยสงสารมันเถอะประเทศนั้นน่ะ อย่าไปโกรธมึงจะไปโกรธมันทำไมมึงโกรธมันลงเหรอวะที่มันใส่ร้ายป้ายสีประเทศเราเพราะว่าประเทศมันไม่เคยมีชื่อเสียง ประเทศมันไม่เคยมีความชอบธรรมประเทศมันไม่เคยมีความเจริญมันก็เลยต้องกดขี่ข่มเหงประเทศเราด้วยการใส่ร้ายป้ายสีด้วยคำไม่จริง มันต้องทำ fake news เพราะอะไร เพราะว่ามันไม่มีชื่อเขาเรียกมันไม่มีแบบไม่มีหน้ามีตาในสังคมประเทศชาติบ้านเมืองมึงต้องสงสารเขา